เขาช่างเป็นชายที่เข้มแข็งและแข็งแรงเหนือชายทั่วไปจริงๆ แม้จะเพิ่งผ่านการต่อสู้และอุ้มเราเดินมาตั้งไกล แต่ก็ไม่หอบหายใจแม้แต่นิดเดียว อยู่ในอ้อมแขนเขาแล้ว เรารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเหลือเกิน
ไอ้คำลือมันอยากให้ระยะทางทอดยาวออกไป เพื่อที่ข้าจะได้โอบอุ้มองค์หญิงดวงแก้วไว้อย่างนี้ตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ต้องหยุด ไม่ต้องวาง แต่ระยะทางแห่งความสุข มันช่างสั้นนัก
จะถึงวังแล้วรีบปล่อยฉันลงเถอะนะคำลือ
แต่องค์หญิงยังดำเนินเองไม่ได้
คำลือไม่เข้าใจ นั่น ทุกคนออกมากันแล้วเห็นไหม
ปล่อยตัวลูกสาวข้านะไอ้คำลือ เจ้าถือดีอย่างไรอ่ะ มาอุ้มดวงแก้วไว้อย่างเนี้ยฮะ
หม่อมฉันไม่ได้ถือดีแต่ว่า
ยอมให้ข้ากุมตัวเดี๋ยวนี้ทหารจับมันไว้
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย ข้าทำผิดอะไร
ถ้าไม่ได้คำลือ ป่านนี้ดวงแก้วคงถูกเจ้าทมิฬจับตัวไปให้ราชบุตรสีมาย่ำยีจนยับเยินแล้วเพคะเจ้าพ่อ
แม่รู้ว่ามันมีความชอบอันยิ่งใหญ่แต่ความผิดของมันที่ใครๆเห็นกันตำตาทุกผู้คนเช่นนี้
ขุนศึกคำลือทำผิดกฎมนเทียนบานเพคะเจ้าพี่ ชายใดล่วงละเมิดอินทรีย์แต่ต้องร่างกายของราชนิกูลสตรี มีความผิดถึงขั้นประหาร หรือตัดมือของมันทิ้งเพคะ
แต่พี่ขาแพลงเดินไม่ได้ หรือจะให้คำลือทิ้งพี่เอาไว้ข้างๆศพของไอ้ทมิฬที่ไร้หัวนั่น พี่เป็นคนสั่งให้เขาอุ้มพี่มา เขายอมเป็นเหมือนม้าลาให้ขี่ ถ้าคำลือผิด ม้าตัวผู้ที่น้องหรือพี่ขี่นั่นก็น่าจะมีความผิดด้วยกันทุกตัวไป
แต่ไอ้คำลือมันไม่ใช่
ขอเดชะเกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
เรื่องอะไรเจ้ารีบบอกมาให้ไวนะ
ราชบุตรสีมานำทัพฝ่ากำแพงเมืองเข้ามาได้กำลังเที่ยวไล่ปล้นฆ่าชาวเขลางและนำไพร่พลมุ่งมาทางนี้แล้วพระเจ้าค่ะ
แย่แล้วเพคะเจ้าพี่เราจะทำยังไงกันดี
อ๋อเอออ๋อเพื่ออ๋ออ๋อ
หนี
ไอ้ไอ้ อ้าวไว้ขวางหน้าข้ามันเผาทุกบ้านที่ผ่านไปข้าสีมาจะเล่นงานไอ้พวกเขลางให้สะใจ
รีบบุกเข้าวังในดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เราบุกเข้าเมืองมาได้อย่างนี้นะเรื่องตีวังอ่ะไม่มีปัญหา เจ้าอาเกณฑ์ผู้คนมารับมือข้าไม่ทันอยู่แล้วล่ะไอ้บุญยืน
แต่จะทรงช้าอยู่ทำไมล่ะพระเจ้าคะยิ่งมีชัยเร็วเท่าไหร่ก็จะทรงได้องค์หญิงดวงแก้วมาเชยชมไวขึ้นเท่านั้น
ปล่อยข้านะไอ้พวกบ้าปล่อยข้า
ปล่อยเมียข้าปล่อยเมียโอ้ย
ปล่อยดิ
พวกเจ้าสุขสมใจกันพอแล้วใช่ไหม ทีนี้จงตามข้าไปในวังเดี๋ยวนี้
มันมีทางสู้สนุกว้ายไปไป
เอาล่ะนะ ในวังน่ะมีนางกำนันที่สวยงามมากมาย และทรัพย์สมบัติเหลือหลายกำลังรอพวกเราอยู่ทุกคนตามข้ามา ไปเลยเร็วเร็ว
เมืองอิน เจ้ารีบระดมกำลังทหารเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะแต่ในยามคับขันอาจจะไม่ทันการพระเจ้าค่ะ
แล้วทหารรักษาวังล่ะมีจำนวนเท่าไหร่
ประมาณร้อยนายพระเจ้าค่ะ
รีบบอกให้ขุนศึกคำลืออาสาไวๆสิเพคะเจ้าพี่ เผื่อจะมีความชอบพอลบล้างความผิดได้
ทหารแค่ร้อยไปสู้กับทหารเป็นพัน มันมีแต่ตายกับตายเท่านั้นนะดวงแข
แต่ถ้าไม่ทำอะไรขุนศึกคำลือก็ตายไปครึ่งตัวแล้วนะเพคะเจ้าพี่
ขอเดชะหม่อมชั้นเมืองอิน
และหม่อมชั้นคำลือ ขออาสาไปต้านศึกไว้ เพื่อถวายอารักขาให้ทุกองค์ปลอดภัยพระเจ้าค่ะ
ก็ได้ พวกเจ้ารีบระดมกำลังเท่าที่มีไป ส่วนความผิดของไอ้คำลือ ถ้ามีชัยกลับมาค่อยว่ากันใหม่
เป็นพระกรุณาอย่างหาที่เปรียบมิได้พระเจ้าค่ะ
คำลือ ท่านรีบนำชัยกลับมาข้าจะรอฟังข่าวดี
โอ้โหเจ้าพี่คืนนี้ช่างกล้าหาญชาญชัยถึงกลับเด็ดออกไปตรัสกับขุนศึกคำลือต่อหน้าเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้ ขุนศึกคำลือถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่ใครบางคนสิจ่อยจนน่าสงสารเลยนะเนี่ย
รีบไปกันเถอะวะคำลือชักช้าจะไม่ทันการ
อย่าลืมเอาหัวของราชบุตรสีมามาฝากข้าด้วยนะขุนศึกเมืองอิน
พอไอ้เมืองอินเงยหน้าสบเนตรเพื่อที่จะรับคำ องค์หญิงดวงแขก็ทรงแลบลิ้นให้ องค์หญิงอะไรช่างซุกซนอย่างนี้ รีบไปดีกว่า
ทหารทุกคน ตามข้ากับขุนศึกเมืองอินมา
ไป
เฮ้อ ไม่ได้หลับได้นอนกันแล้วล่ะคืนนี้
อย่ามัวบ่นเลยน่ายี่โถ รีบกลับตำหนักองค์หญิงกันดีกว่า
จะรีบไปทำไมเหรอมนทา
จะรีบไป เออ เก็บของมีค่าก่อนเพคะ เผื่อว่า
ยังจะห่วงสมบัติบ้าอยู่ได้ คำลือ เออ ทหารของเราจะต้องไม่แพ้
อะไรทำให้ลูกแน่ใจ ไหนบอกพ่อมาสิดวงแก้ว
ลูกได้เห็นตอนที่คำลือต่อสู้กับเจ้าทมิฬแล้วเพคะ
กำลังไพร่พลของเราน้อยกว่าเขาถึงหนึ่งต่อสิบเชียวนะ
แต่ขุนศึกคำลืออาจจะต่อสู้ได้ถึงหนึ่งต่อร้อยเพคะเจ้าแม่
หรือแม้แต่ขุนศึกเมืองอินก็เคยนำทัพเมืองเราเอาชัยมาหลายหนคงจะพอต่อสู้กับกำลังพลมากกว่าได้เพคะ
ถ้าคนของเราแพ้พวกเราก็แย่แต่ถ้าเป็นฝ่ายมีชัยเจ้าพี่จะทรงทำประการใดกับความผิดที่ขุนศึกคำลือก่อไว้ล่ะเพคะ